เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆท่านครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Mobile และคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊ม Amber ซึ่งมีน้องๆหลายคนเนี่ยบ่นว่าพี่ผมลองแล้วอะแต่มันไม่สามารถปั๊มได้ใจเย็นๆครับน้องพี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันอ้าวพี่มึงกวนตีนปะเนี่ยแล้วมึงจะมาทำคลิปเพื่อใจเย็นๆครับน้องถึงแม้ว่าพี่เนี่ยจะไม่สามารถทำได้แต่พี่ก็ไปหาวิธีแก้มาแล้วนะครับให้เราเนี่ยสามารถปั๊ม Amber ได้แบบปกติเลยแล้วผมมั่นใจเลยนะครับว่าวิธีนี้สามารถปั๊ม Amber ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่ไม่เคยรู้จักวิธีการปั๊ม Amber ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับผมมาครับผมสำหรับการที่เราจะปั๊ม Amber ในคลิปนี้ก็คือการรับภารกิจรายวันนั่นเองแต่ว่าการรับภารกิจรายวันอย่างที่เพื่อนๆรู้กันใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราส่ง quest เราก็จะได้ Amber เป็นปกติแต่ว่าผู้คนเนี่ยก็ยังไปรู้จักวิธีการส่ง quest แบบเกรียนๆนะเรียกได้ว่าเป็นการย้อนเวลานะครับผมเล่นกับ Time Machine นะเพื่อที่จะเป็นการรับ quest ของวันนั้นแล้วก็ไปส่งของอีกวันอ่าเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวไปรับชมกันผมจะขอสาธิตนะครับที่ผมและเพื่อนๆทุกคนเป็นกันว่าเราเนี่ยไม่สามารถปั๊ม Amber ได้ผมจะรับ quest ของวันที่สิบเอ็ดก็คือหาพิษแมงกะพรุนหนึ่งร้อยแล้วมาส่ง quest ในวันที่สิบสองมีนาแต่ว่าหลังจากที่เราเนี่ยมาส่ง quest ในวันที่สิบสองมีนาแล้วเรากลับไปรับ quest ในวันที่สิบเอ็ดแต่ quest วันที่สิบเอ็ดแม่งหายไปเลยไอชิบหายแล้วมันจะปั๊ม Amber ยังไงต่อวะโดยผมเนี่ยก็ได้หาวิธีแก้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะหา quest รายวันของวันอื่นได้นะครับผมแต่ว่าหรือจะทำตาม quest รายวันของผมก็ได้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะก็คือหาพิษแมงกะพรุนหนึ่งร้อยอ่าผมจะเอาพิษแมงกะพรุนนะไว้ไอตัวไอแมมมอสโอเคผมจะอธิบายแบบช้าๆให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมจะรับ quest ในวันที่สิบเอ็ดมีนาก็คือหาพิษแมงกะพรุนมาจำนวนหนึ่งร้อยซึ่งถ้าเกิดผมกดนั่งลงแมมมอสตอนนี้ quest มันก็จะถูกส่งเลยทันทีแต่ว่าครับเราจะไม่ทำกันแบบนั้นเราจะใช้วิธีการกดรับ quest วันที่สิบเอ็ดมีนาคมแล้วไปส่ง quest ย้อนหลังกันอ่าเข้าใจไหมก็คือมันส่ง quest ไปข้างหน้าไม่ได้อะเราจะเริ่มส่งจากข้างหลังมาเลยคือผมจะรับ quest จากวันที่สิบเอ็ดมีนาคมแล้วก็ไปส่ง quest วันที่หนึ่งตุลาคมแล้วก็รับวันที่สิบเอ็ดส่งวันที่สองตุลารับสิบเอ็ดส่งวันที่สามตุลาไล่มาอย่างนี้ครับผมก็คือวิธีนี้ถ้าเกิดเราปั๊มมาเรื่อยๆใช่ไหมมันจะปั๊มได้จนถึงวันที่เรา อ่ารับภารกิจก็คือสิบเอ็ดมีนาคมอ่ะจากที่คำนวณตุลาพฤศจิธันวามกรากุมภามีนาอืมมันก็ประมาณ สี่ห้า เดือนนะแต่ว่า สี่ห้า เดือนเนี้ยเราก็ได้ Amber เยอะแล้วนะคุณผู้ชมคือเยอะมหาศาลเลยอะหรือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่จะปั๊มเยอะกว่านี้ก็คือย้อนไปไกลกว่านี้ก็ได้นะย้อนไปเดือนกันยาสิงหาก็ได้สิ่งสำคัญก็คือขอให้น้องๆเนี่ยจำให้ได้นะครับผมว่าเราเนี่ยส่ง quest ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วโอเคตะกี้วันที่หนึ่งใช่ไหมโอเคเราก็จะมาส่ง quest ในวันที่สองตุลาคมกันอ่าแล้วคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราปั๊มไปอีกหนึ่งครั้งเนี่ยจำนวน Amber ที่เราจะได้รับมันก็จะเพิ่มขึ้นเข้าใจไหมคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยขยันทำหน่อยสิบห้าวันสามสิบวันคือปั๊มมาแล้วยี่สิบครั้งสามสิบครั้งเนี่ย Amber มันจะได้เยอะขึ้นเว้ยต่อการปั๊มจำนวนครั้งนั่นเองรับ quest ของวันที่สิบเอ็ดมีนา ปึ๊บ แล้วเราก็จะไปส่ง quest ในวันที่ สาม ตุลานั่นเอง ชึบชึบชึบอืม นี่ครับผม มา แล้วเราก็จะกดนั่งลงไอ้เจ้าแมมมอสส่ง quest กัน amber เพิ่มขึ้นมานะครับผมเห็นไหมว่าทำทีแรกเนี่ยเราได้ทีละสอง amber แต่ว่ามันเพิ่มจำนวนเป็นสามแล้วชึบชึบชึบโอเค อันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับผมรับ quest วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม แล้วตอนนี้ผมทำมาถึงวันที่ ห้า มีนาคมแล้วนะอ่าก็ส่ง quest แบบปกติเลยชึบแล้วน้องๆอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าแบบพี่ถ้าเกิดว่าผมกดออกเกมไปเนี่ยมันจะยังสามารถปั๊มได้ไหมหรือว่าผมต้องเริ่มปั๊มใหม่จากสอง amber ขึ้นมาเลยคำตอบก็คือไม่ต้องครับน้องๆขอแค่น้องๆเนี่ยจำได้ว่าเราส่ง quest ถึงวันที่เท่าไหร่อ่าโอเคอันนี้ผมส่ง quest ถึงวันที่ห้าตุลาคมนะผมก็ปรับมาเป็นวันที่ปกติแล้วสิบเอ็ดมีนาคมเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองออกเข้าใหม่มาดูนะครับว่าเราเนี่ยเมื่อเข้าเกมมาใหม่แล้วมันยังสามารถปั๊ม amber ต่อจากวันที่เดิมเลยเนี่ยได้ไหม
เชือบไออยากปั๊ม amber อืมลองกลับไปปั๊มดูว่ามันจะปั๊มได้หรือเปล่าโอเครับ quest วันที่สิบเอ็ดมีนานะอย่าลืมอย่าลืม
รับ quest แล้วอย่าเผลอกดส่ง quest ในวันที่สิบเอ็ดมีนานะคุณผู้ชมก่อนจะออกก็ขอให้น้องๆเนี่ย save ไว้ก่อนทุกครั้งเผื่อมันมีอะไรผิดพลาดเราจะได้กด reset แล้วก็เริ่มปั๊มจากวันที่เราถึงวันเดิมนะโอเคมาส่ง quest วันที่หกตุลาคมนะครับตะกี้เราส่งถึงวันที่ห้าตุลาคมใช่ไหมโอเคยังคงเป็นสี่ amber นะครับผมซึ่งมันก็สามารถทำได้แบบปกติเลยแล้วถ้าเกิดเราปั๊มไปจนถึงวันที่สิบห้าครับเราจะได้ประมาณเจ็ด amber แล้วถ้าเกิดเราปั๊มไปถึงอีกสิบห้าวันเนี่ย amber ที่ได้มันก็จะเพิ่มขึ้น มาเดี๋ยวมาอธิบายกันแบบเข้าใจช้าๆกันอีกรอบนึงนะครับกดรับ quest ในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมอ่าซึ่งเราจะยังไม่กดส่ง quest เลยนะก็คือเราจะยังไม่นั่งลงแมมมอสนะครับผมหลังจากนั้นก็เลื่อนไปกดส่ง quest ในวันที่หนึ่งตุลาคมหรือใครจะเลื่อนไปไกลกว่านั้นก็ได้นะถ้าเกิดอยากจะปั๊ม amber นานๆเลยอ่ากดกลับมาครับผมแล้วก็นั่งลงแมมมอสนะที่เราเอาแมงกะพรุนเนี่ยพิษแมงกะพรุนใส่ไว้เป็นที่เรียบร้อย quest ก็จะถูกส่งหลังจากนั้นก็ผมก็กลับไปรับ quest วันที่สิบเอ็ดมีนาคมตามเดิมจากนั้นก็เลื่อนไปส่งในวันที่สองตุลาคมคือไอ้ตรงเนี้ยอย่าหลงวันนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราหลงวันแล้วเราไม่ได้ save อะมันต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะเป็นอะไรที่แบบ fail มาก อ่ะโอเคมันก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันแบบยาวๆเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะได้ amber เท่าไหร่กันเดือนนึงโอเคเนาะเดี๋ยวจากกันไปด้วยการปั๊ม amber นะครับแล้วก็เปิดเพลงเบาๆให้ฟังกันนะจะได้ดูวิธีการแบบช้าๆด้วยแล้วก็ฟังเพลงเบาๆไปด้วยบางทีได้ยินเสียงผมพูดเนี่ยอาจจะรำคาญเอ้ยมึงพูดเชี่ยอะไรวะกูไม่มีสมาธิดู <laughs> โอเคคุณผู้ชมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ see you later bye bye bye